อย่าง
ว่าไง
ที่เรารอแล้วเราร้อนรุ่มเหมือนกับบางทีเรารู้สึกเบื่อหน่ายในงานการงานหรือเบื่อหน่ายในโลกทั้งหลาย เบื่อหน่ายในอะไรเงี้ยแล้ว คือเราตั้งจิตไว้ผิดหรือยังไงครับ บางทีเราไม่อยากจะรับผิดชอบแล้วไอ้ คือหน้าที่หลายๆทั้งงานทั้งอะไรต่อมีอะไรที่เราต้องมา ทำไมต้องมาทำงานทำไมต้องมาหาเงินเรารู้สึกแบบ แล้วเรารู้สึกแบบว่าอึดอัดอยากจะผละออกไปจากจุดเนี้ยมันแล้วเราก็เลยเกิดความร้อนรุ่มเองเราอันนี้คือเราตั้งความไอ้นี่ไว้ผิดหรือเปล่าครับ
คืออย่างนี้ การเบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิดการเบื่อหน่ายใน การขวนขวายทั้งหลายเหล่านี้เบื่อหน่ายได้แต่จิตใจมันเบิกบานที่เห็นความจริงมันเห็นความจริงแล้วมันเบิกบานเช่นพระฉันอาหารเนี่ยเบื่อมากเลยนะต้องไอ้ตัว ไอ้ต้องดูแลขันธภาระไอ้ อามาใช้คำว่าเสียงเคร่งเนี่ยทั้งฟันทั้งเหงือกทั้งปากทั้งลิ้น สกปรกรกรุงรังหมดแหละตั้งแต่หลุมปากไปจนถึงทวารหนักไม่มีอะไรน่ายินดีและเพลิดเพลินเลยแต่ไม่เคยเครียดกับมัน ไม่เคยเครียดไม่เคยเครียดกับการต้องไปกินอาหาร แต่เบื่อเหลือเกินที่ต้องเคี้ยวไม่เคยเครียดกับการที่จะต้องลุกแต่เช้าไม่เคยเครียดในการที่จะต้องไป แบกขันธภาระไปเข้าห้องน้ำไปเอาอุจจาระออกจากลำไส้เห็นความสกปรกรกรุงรังไหมเห็นเห็นสภาพร่างกายที่มันทรุดลงทรุดลงอย่างหนักไหมเห็นเห็นสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมที่ถูกกิเลสรุมเร้าเต็มไปหมดไหมพวกเราเห็นเห็นความอ่อนแอของแต่ละบุคคลเต็มไปหมดไหมเห็นท้อไหมท้อกับการจะอยู่กับมนุษย์อย่างนี้ไหมไม่ได้ท้อแต่เบื่อเบื่อกับการที่ต้องอยู่กับคนมีกิเลสราคะโทสะโมหะเพราะว่าต้องระวังว่าจะไม่ให้ เราจะไม่ทำบาปกับเขาและไม่ให้เขามาทำบาปกับเราอย่างไรปรารถนาอยากจะพ้นตลอดเวลาไหมปรารถนาแต่อาละวาดเกลี้ยกล่อมไหมบอกไม่มันเห็นความจริง แล้วมันชื่นใจที่ได้เห็นความจริงเหล่านี้และปรารถนาจะเห็นความจริงที่ชัดขึ้นชัดขึ้นกลับรู้สึกยิ่งขยันมากขึ้นในการที่จะบอกกล่าวยิ่งเห็นกิเลสของพวกเราทั้งหลายเนี่ยลุมเล้าเต็มไปหมดเนี่ยกลับยิ่งรู้สึกว่าไม่ท้อไม่ท้อบอกอย่างเดิมพวกเราก็เซ็งเพราะเราฟังแล้วไอ้กิเลสตัวนี้บอกฟังแล้วฟังแล้ว ก็หาอุบายวิธีอื่นในการมากระตุ้นเพื่อให้เราทั้งหลายเกิดความมุ่งมั่นและตั้งใจรู้พวกเราเนี่ยบางทีอ่อนแอท้อบางทีมีกิจกรรมเยอะๆๆน่าเครียดกันเป็นแถวไปรับกิเลสมาอะไรเยอะแยะหมดเห็นหมดกลับมาพระอาจารย์ก็ต้องมาคลายคลายคลายให้เขาเวลาฉันข้าวอะไรต่างๆพยายามบอกวิธีคิดตอนเย็นก็บอกวิธีคิดมนสิการว่าใส่ใจต่อยังไงรู้ด้วยนะเสร็จก็ไปนอนกันต่อ ไม่ทำต่อ ไม่ไปฝึกต่อเห็นเยอะหมดแต่ท้อไหมไม่สอนแล้วไม่แนะนำแล้วไม่บอกแล้วไม่เลย กลับรู้สึกว่าถ้าเราไม่บอกใครจะบอกเขาใครจะบอกเขาถ้าเราไม่กระตุ้นเตือนเขาประมาทกันเห็นหมดเห็นหมดแป๊บเดียวเขาประมาทแป๊บเดียวเขาก็หลงทิศหลงทางเขาไปนั่งคุยกันเขาไม่เคยคุยเรื่องการขัดเกลากิเลสนะเขาพร้อมจะคุยเรื่องอื่นแล้วก็เพลินไปเรื่องอื่นหมด รู้เนี่ยแต่ถ้าเราไม่กระตุ้นไม่บอกใครจะบอกกลับรู้สึกว่าไม่เคยว่า ไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วบอกก็ไม่ได้เรื่องแต่เรามั่นใจว่าได้มันจะซึมเข้าไปสักนิดหน่อยก็ยังถือว่าซึมบางทีก็ลุกลี้ลุกลนก็เห็นอยู่ฟังธรรมะไปเสร็จสักพักหนึ่งนู้นเนี่ยพอออกไปสักพักก็โทรหากามกันอยู่นั่นแหละวันวันหนึ่งพะเนาพะนอกับกามกันอยู่นั่นแหละ ไปร้องไห้กับกามไปชื่นชมกับกามอยู่นั่นแหละ ก็ไม่เป็นไรเขายังได้ฟังบ้างยังเป็นอัธยาศัยยอมพอมองออกไหมมันเป็นแบบนั้นฉะนั้นมันไม่ใช่เบื่อแล้วเครียดเบื่อแล้วกุ้มเบื่อแล้วทุกข์เบื่อแล้วเศร้าใจไม่ใช่เหมือนพระโพธิสัตว์ท่านเบื่อสังสารวัฏ ท่านเห็นโทษของสังสารวัฏแต่ท่านมีกรุณาผูกไว้มีกรุณาคอยผูกไว้ถ้าไม่มีกรุณาผูกไว้มันก็ตัดกรุณาไปเสร็จก็ขวนขวาย ทำให้ตนเองพ้นทุกข์ทันทีใช่ไหมหลักการก็อย่างนั้น นี่ก็เหมือนกันมันเราไปสร้างเหตุปัจจัยไว้แล้วไง ก็เลยตั้งกรุณามัน